อันนี้คือภาพบรรยากาศที่เราไปเก็บดอกงิ้วนะทุกคน วันนี้เราไปเก็บดอกงิ้วนะ อันนี้ อ่า ที่จังหวัดพะเยานะคะ เนี่ย โอ้โห หนึ่งปีมีครั้งเดียว ดอกงิ้วบานเต็มเลย ไปเก็บทุกวันก็มีทุกวันนะทุกคน เพราะมันยังไม่หมด ดอกงิ้วเต็มต้นเลยดูสิ ดูร่วงลงมานี่คือเก็บได้หมดเลยนะทุกคนเนี่ย เก็บได้หมดเลย เนี่ยเราเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแปรรูปนะทุกคน เอาไปแปรรูปไปตากแห้งไว้ เป็นการ ถนอม ผลิตภัณฑ์เนาะไว้ ให้คงนาน เพราะว่า เวลาถ้าเราจะเอามาทำกินเราก็มาแช่น้ำอีกทีหนึ่ง ถ้าเราไปตากแห้งนะทุกคน เราก็จะมาแปรรูป แปรรูปเอาไปตากแห้ง แล้วก็เก็บไว้ ต้องตากแห้งๆนะทุกคน ไม่งั้นมันขึ้นรา เนี่ยดูขนาดของต้นดิ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะทุกคน อันเนี้ยคือใบมันร่วงหมดแล้ว แล้วก็เหลือแต่ดอกนะทุกคน เวลาลมมาเนี่ย มันก็จะร่วงลง ร่วงลงแบบนี้ แล้วเราถึงมาเก็บได้ นี่ ยิ่งถ้าลมเยอะๆ มันก็จะหล่นเยอะนะทุกคน อันนี้คือข้างทุ่งนานะทุกคน ข้างทุ่งนาแล้วก็ข้าง จะเป็น แม่น้ำสายอะทุกคน นี่ ติดทางเลยนะทุกคน เรียงกันเป็นแถวเลย ต้นดอกงิ้ว เก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว ไปทีได้เป็นกระสอบกระสอบ ดูบรรยากาศเดี๋ยวทุกคน เนี่ยคือบรรยากาศ ที่เราไปเก็บดอกงิ้วนะ คือได้อะเนี่ย เนี่ยเวลาถ้าเราได้มาใช่ไหม เรามาแกะเปลือกออกนะทุกคนเนี่ย อันนี้ แกะไปได้ครึ่งนึงละ เหลืออีกครึ่งนึง ไปทุกวันก็ได้ทุกวันทุกคน เนี่ย เป็นแบบนี้ใช่ไหม เรามาแกะ เนี่ย แกะตูดออกก่อนนะทุกคนเนี่ย เราจะแกะตูดออกก่อน แกะตูดแล้วก็แกะเปลือกนะ แกะเปลือกเสร็จเห็น เห็นข้างในไหมทุกคน เนี่ย เห็นข้างในไหม แบบนี้คือใช้ได้นะ ถ้าไม่เน่าเกินไปอ่ะ คือใช้ได้ แล้วก็แกะออก แกะออก เนี่ย แล้วก็แกะเปลือกออกนะทุกคน นี่นี่นี่แกะเปลือกออก นี่ แล้วก็เหลือข้างใน พอเหลือข้างใน ก็เอาตรงปลายมันออกนะทุกคน ตรงปลายที่เป็นเกสรมันอะเอาออกให้หมดเลย แล้วก็ ฉีกนะทุกคน เนี่ย เอาออกให้หมด แล้วก็ฉีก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  แล้วก็ไปตากแห้ง ก็จะหดแล้วนิดนึง ก็ใช้ได้ละ